สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้ผมจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนนะครับและ แต้มรวมสามตัวบนให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณการดูนะครับ ดูหลักร้อยบนนะครับว่าจะเรียกเขาอย่างไรเนาะ นี่เรื่องมา หนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรเนาะ จากที่เข้าตัวรองมาหลายงวดเนาะ วันนี้เลือกสูตรที่มันเข้าเนาะ ที่มันเดินมันงวดที่แล้วที่มันเข้าเลขสามเนาะ สามมันมาห้าสูตรนี่เนาะ เอาเอาสูตร สามสามหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร เนาะ หนึ่งสูตรสามสูตรสี่สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเอาเอาห้าสูตรที่เข้า เข้าสามห้าสองนะเข้าเลขสามหลักร้อยมาแล้วก็ แต้มเริ่มสันตบนก็เอาสูตรที่มันเข้ามาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรเหมือนกันเนาะ สามบวกห้าบวกสองเนี่ย เราห้าสองเนี่ยได้แต้มสิบเนาะ สามห้าสองแต้มศูนย์นั่นเอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าสูตรนี้ไปวัดดวงเนาะมาแต้มรองตลอดห้างวดหกงวดแล้วเนี่ย มาประมาณห้างวดหกงวดติดติดเลยมาแต้มรองนะ แต้มเด่นยังไม่เข้าแต้มเด่นก็เข้าแต่แรกนะหลังๆมาเข้าแต้มรองรวดเลยอันนี้เข้าแต้มเข้ารองมาตลอด เมื่อนี้มาที่หลู่เลยนะ มันจะมาเด่นรองมาตลอดมันจะมาแถวแรกกับแถวสองตลอดงวดนี้มาแถวสุดท้ายนะ จากร้อย มาลองมาตลอดเลย วันนี้ผมจะวัดไปที่เด่นสุดทั้ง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  ทั้งสองเลยทั้งแต้มรวมทั้งร้อยสิบหน่วยนี่มันต้องมาเด่นสุดสักงวดหรือวะอะไรวะ ไม่สามัคคีกันเลยงวดนี้ต้องมาละเอาละ เอาไม่ได้เขียนไว้นี่วะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเขียนพร้อมๆกันเลยนะครับ ศูนย์มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านะ ศูนย์มีห้าตัว อืม หนึ่งมีหนึ่ง สองสาม หนึ่งมีสามไอหนึ่งมีสามสูตร หนึ่งมีสามสูตรเนาะ สองมีหนึ่ง สองสามสองมีสามสูตร สามมีหนึ่ง สองสามสี่ห้า สามมีห้าสูตร สี่มีหนึ่งสองสามสี่สูตร สี่มีสูตรห้ามี หนึ่งสองสามสี่สูตร หกมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าสูตร เจ็ดมีหนึ่ง สองสามสูตร แปดมีหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าสูตร เก้ามี หนึ่ง สองสูตร ก็มีแค่สองสูตรเองเนาะหนึ่งไม่น่ามาหลักร้อยนะเก้านะตัดออกไปได้เลย เก้านี่ตัดหลักร้อยนะ ใครชอบเก้าหลักร้อยตัดออกเลย หรือเล่นน้อยๆเนาะ <laughs> มันอ่อนสุดเลย มันมีแค่สองสูตรมันจะหลุด ถึงสามสูตรก็โอ้เกินเนาะมันเกินนั่นเองนะ จึง สำหรับผมแล้วก็คือเก้าอ่อนนะหลักร้อยเด่นสุดวัดไปที่ศูนย์ สาม หก แปดหลักร้อยเนาะ หลักร้อยบนนั่นเอง เด่นสุดเลยชนสี่สูตร ศูนย์ สาม หก แปดแต่ว่าสามมันมาเยอะไม่น่ามานะผมว่ามันมาสามงวดติดแล้ว คาดว่าผมน่าจะคัดออกแล้วละงวดที่สี่ไม่น่ามาถึงสี่งวดแล้ว หลักร้อย มันอาจจะมาจะมาหลักอื่นนะ หลักร้อยไม่น่ามาแต่อาจจะมาหลักอื่นนะหลักสิบหลักหน่วยได้หลักร้อยมันเสียสามงวดติดแล้วเนาะ สามเนาะ นี่หลักร้อยเอ้าหลักร้อยศูนย์สามหก แปดนะครับนี่คือหลักร้อยเด่นสุด นั่นเองหลักร้อยเขาอย่างนี้เองร้อยสิบหน่วยเนาะ ร้อยสิบหน่วยนะ ศูนย์ สาม หก แปดนั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ข้างหน้านี้เนาะ แถวนี้คือแถวหลักร้อย หาหลักแถวที่หลักสิบหลักหน่วยมาใส่หนึ่งครั้งนั่นเองนี่ วิธีการใช้หลักร้อยเนาะเอาไปใส่ข้างหน้านั่นเอง วิธีใช้หลักร้อยคือเอาไปหาสามตัวตรงนั่นเองหลักร้อยนั่นเอง สามตัวแน่นตรงนั่นเองไว้ไว้ข้างหน้านั่นเอง หลักร้อยวิธีการใช้เนาะ ให้มาดูแต้มรวมสามตัวบนสามตัวบนนี่ก็ไปหาหลัก หาสามตัวบนได้เหมือนกันหาได้ทั้งโต๊ดหาได้ทั้งตรงนะ แต้มรวมสามตัวบน ถ้าได้สามตัวบนสองตัวบนตรงแล้วก็เอามาเทียบชนกับแต้มก็จะเป็นสามตัวตรง ถ้าได้สามตัวสองตัวบนที่ไม่ตรงก็จะก็จะได้สามตัว ที่สลับหลักนั่นเองนะครับ วันนี้วันนู้นที่แรกได้ตัวรองเนาะวันนี้มาว่ากันใหม่นะครับศูนย์มีกี่ตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าศูนย์มีห้า หนึ่งมีหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งมีสองสูตรไม่น่ามาแต้มสามตัวบนเนาะแต้มหนึ่งนะ หนึ่งมีหนึ่งนะ สองสองมี หนึ่งสองสามสี่ห้า สองมีห้า มาชอบมาแถวที่สองนะเดี๋ยวผมจะวัด เด่นสุด อีก สักงวดนะครับ สามมีหนึ่งสองสามสี่ ห้า สามก็มีห้าเอา สี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ก็มีห้านะถ้าเอารองด้วยมันเยอะไงผมก็เลยวัดไปที่เด่นสุดเลย ห้ามีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เอาเด่นสุด หกมี หนึ่ง สองสามหกมีสาม แถวนี้ผมจะคัดท่านบวกกันแล้วแต้มสามตัวเนี่ยผมคัดออกเลยนะนี่ อะไรนะเมื่อกี้หกมีสามเหรอ โอ้หกมีหนึ่งสองสาม เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีหก แปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดมีหก เก้ามีหนึ่งสองสาม สี่ เก้ามีสี่แล้ว เก้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเก้ามีห้าดีกว่า เก้ามีห้า เป็นสูตรแต้มรวมสามตัวบนคือห้าหกแปดนะหมดแล้ว ก็เข้ามาทั้งหกสูตรนี้เนาะผมจะวัดไปที่ เด่นสุดเลยนะ ถ้าเขามาสามัคคีกันมาไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็จะอยู่ในนี้ ถ้ามาเด่นรองอีกก็จะมาแถวนี้อีกนะ ถ้าเอาเด่นรองด้วยมันจะเยอะนี่ผมก็วัดไปที่เด่นสุดไปเลยนะครับ วัดผมจะวัด ไว้ให้มาทั้งหกสูตรเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แต้มรวมสามตัวบนของเรา ห้า หกแปดนะครับ สามตัวบนบวกกันแล้วได้ ลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วยหกลงท้ายด้วยแปดนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มรวมสามตัวบนเนาะ ผมจะวัดดวงไปที่ เด่นสุดนี่แหละ นี่ แต้มห้าแต้มหกกับแต้มแปดนะ หลักร้อยจะเป็น ศูนย์ สาม หก แปดนะครับ นั่นเอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ และเป็นหลักร้อยบน ชวนเด่นตามนี้นะครับเด่นสุด แล้วก็แต้มรวมสามตัวบน ชวนเด่นสุดตามนี้นะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดชื่อช่อง สูตรหวยไทยห้าหกนะครับก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ